สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชม แผ่นคอนกรีตบริษัทอุบลสถาปัตย์นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆจาก บริษัทอุบลสถาปัตย์ของเรานะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ รถมิก คอนกรีตนะครับ ของเรา อันนี้บริเวณแผ่นคอนกรีตนะครับ ครับ เข้าไปชมด้านในได้เลยนะครับ ครับ ปูนของเราที่ใช้ก็เป็นของ ตราตาช้างนะครับของ เอส ซี จี ครับแผ่นคอนกรีตของเรา เข้ามาด้านในก็เป็น ส่วนที่สต็อก ท่อนะครับ เราท่อมีเรามีท่อ คอนกรีตอัดแรงมาตรฐานมอก.นะครับ มีทุกขนาดครับท่อกลม เยอะมากสต็อกเยอะมาก อันนี้ก็เป็นท่อเมตร ยี่สิบนะครับ อันนี้ท่อ หนึ่งเมตรนะครับชั้นสาม ครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อ คอสลอนะครับขนาดสี่สิบครับ สี่สิบเซนสี่สิบเซน ครับสต็อกเยอะมาก พร้อมจำหน่ายครับพร้อมจำหน่าย หรือใครสนใจขนาดอื่นๆแวะเข้ามาสอบถามได้นะครับ โอ้ท่อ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 ทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งนั้นก็เป็นที่จอดเครื่องจักรนะครับ นี้บริเวณ ที่สต็อก ท่อคอนกรีต อัดแรงครับเป็นท่อกลม อันนี้ก็เป็นท่อสี่สิบนะครับ สต็อกเยอะมาก พร้อมส่งครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูพื้นที่สต็อกท่อนะครับ เยอะมากๆ อันนี้ท่อขนาดหกสิบนะครับ ตรงนี้ นี้ท่อขนาดสามสิบ ก็มีครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมโรงงาน คอนกรีต ท่อคอนกรีตอัดแรงครับ เป็นขนาดท่อกลม ในโรงงานของเรานะครับ ตรงนี้เป็นที่อัด ท่อคอนกรีตกลมนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเหล็ก ที่ทำที่นำไปใช้ผลิตท่อนะครับ มีเครื่องอาร์ค เดี๋ยวเราพาไปชม เครื่องจักรใหม่นะครับ อันนี้เป็นการผลิตท่อเหลี่ยม เครื่องอาร์ค อันนี้เป็นเหล็กที่อาร์คไว้นะครับ เป็นท่อเหลี่ยม คอนกรีตอัดแรงมาตรฐานมอกครับ อันนี้ลงเครื่องใหม่เลยนะครับ เพื่อรองรับ ออเดอร์ครับ เยอะๆสั่งมาได้เลยครับ จะพาไปดูรอบๆ สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นถังไซโลนะครับ สวยงามมากครับ ครับเดี๋ยว ตอนนี้เขาทดลอง ผลิตแล้วนะครับตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งท่อนเดี๋ยวจะพาไปชมผลิตภัณฑ์ ท่อเหลี่ยมของเรานะครับ นี่นี่ สวยงามมากครับ ครับ โอ้ สวยงามมาก อืม ครับ เดี๋ยวพาเดินกลับออกไปตรง แผ่นคอนกรีตของเรานะครับ อันนี้บริเวณโดยรอบ